สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ ผมอยู่ที่พนัสนิคมนะครับ อยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยวของผมนะครับ อยู่ที่พนัสนิคมนะครับ มาดูหน้างานตอนเช้านะครับ เดี๋ยวว่าจะไปดู เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่มา แสดง ที่ปากทางบ้านเก่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่า เขามาแล้วถึงไหนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานแล้วขับรถไปชมกันนะครับ จากพนัสไปพานทองก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ น่าจะยี่สิบกว่าโล ไอ้ตรงนี้ปากทางบ้านเก่าพานทองน่าจะอยู่เขตอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่เป็นบ้านเดี่ยวของผมนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เป็นทรงปัญญานะครับ หลังคาแผ่นเรียบนะครับ สไตล์มินิมอลมูจินะครับสำหรับผู้ที่หาบ้าน โซนพนัสนิคมนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ทำเลดีนะครับ สะดวกสบายใกล้เมืองนะครับ ห่างพนัสเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไป ชม เวทีนะครับทำการแสดงคืนนี้เลยนะครับ เห็นบอสบอกว่าแสดงถึงตีสี่นะครับ ก็ขอให้ สนุกสนุกด้วยกันนะครับ มาม่วนๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาขับรถไปชมนะครับ บรรยากาศ ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างไปชมกันนะครับ ผมขับรถ มาจากพนัสนิคมนะครับ ก็ต้อง มาทางสายบ้านกลางนะครับ ออกมา ตอนนี้ผมอยู่ที่สี่แยก พานทองนะครับ ขวามือนะครับ คือพานทองสภานะครับ โรงเรียนพานทองสภานะครับ ผมต้องตรงไปนะครับ ขับตรงไป ถ้าตรงไปสุดนี่ก็คือแยกบางนาตราดเลยนะครับเขาเรียกปากทางบ้านเก่านะครับ ตรงนั้นที่ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทำการแสดงค่ำคืนนี้นะครับ เห็นบอสบอกว่า แสดงถึงตีสี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ อันนี้ผมพา ไปชมนะครับ เส้นทางคือผมมาจากพนัสนิคมนะครับ ตรงมาสายบ้านกลางนะครับ แยกจันทร์อำนวยนะครับ ผมมาเรื่อยๆมาถึงตอนนี้อยู่แยกพานทองนะครับ เห็นตึกตรงนู้นนะครับ คือตึก โรงเรียนพานทองสภานะครับ นะครับ แล้วเราก็จะขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ อีกประมาณ น่าจะประมาณสิบโลนะครับ ก็จะผ่าน นิคมอมตะล้อนิคมอมตะไปนะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับใกล้ๆกับ ถนนบางนาตราดนะครับ ลงบูรพาวิถีตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพขึ้นบูรพาวิถี ด้านบนมานะครับก็จะเลยนะครับถ้าลงด่านสุดท้ายเราต้องลงด่านบางวัวนะครับแล้วก็เลาะ มา ออกทางขนานมาทางโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับ ก็จะไม่เลยนะครับแต่ถ้าลงด่านสุดท้ายเลยเลยแน่นอนครับถ้าเลยแล้วก็ไม่เป็นไรครับถึงเลยแล้วก็มาอ้อมเข้าทางนิคมอมตะวนมาได้นะครับ นี่แล้วก็ขับ ตรงไปอีกสักพักก็ถึงเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงตลาดวัดศรีนะครับ ตรงนี้ใกล้กับนิคมอมตะนะครับถ้าเข้าไปซ้ายมือนะครับสี่แยกซ้ายมือตรงนี้จะเป็นนิคมอมตะประมาณเฟสสองเฟสสามนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ๆนะครับของ มีคนพักแถวนี้เยอะนะครับ แน่นอนครับคนมาอายะแน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้นะครับเราก็ตรงไปอีกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับก็จะถึงนะครับ ที่ทำการแสดงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับนี่ก็ถึงแล้วครับขวามือนะครับลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาจอดกันแล้วนะครับตรงนี้เป็นสนามปากทางเข้า บ้านเก่า พานทองนะครับ เราต้องไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับยูเทิร์นกลับถ้าตรงไปก็เป็นถนนบางนาตราดนะครับ ที่จะมุ่งถ้าซ้ายมือก็ไปเมืองชลนะครับชลบุรี ถ้าขวามือเราต้องไปยูเทิร์นกลับไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ กลับไปนะครับไปชม ว่าทีมงานมากันเยอะหรือยังนะครับ เนี่ยครับมาจอดกันเยอะแล้วนะครับรถ ทีมงานนะครับ แต่เวทียังไม่มานะครับยังไม่ได้เริ่มตั้ง เดี๋ยวช่วงเย็นผมกลับมาอีกทีนะครับเพราะว่า เอ่อต้องไปรับเด็กนะครับลูกจากโรงเรียนนะครับ สนามนี้คนเต็มแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ใน อยู่ใกล้กับนิคมอมตะนะครับแล้วก็ บอสบอกว่าจะแสดงถึงตีสี่เลยนะครับแน่นอนอายะแน่นอนครับสนามนี้ โอเคครับเรามาถึงที่แล้วนะครับที่ทำการแสดงนะครับ ผม ก็ที่ทำการแสดงก็อยู่ตรงข้ามร้านชาบูบางวัวนะครับสังเกตว่าตรงข้ามร้านชาบูบางวัว ตรงนี้ก็เป็นสนามเดิมนะครับที่ครั้งที่แล้วผมมาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนี่ทีมงานก็ น้องๆก็น่าจะข้ามไปฝั่งนู้นไปอาบน้ำนะครับมีที่อาบน้ำฝั่งนู้นด้วย เอ่อมาจอดรถมาจอดกันหลายคันแล้วนะครับรถทีมงานนะครับ ก็ ทีมงานน่าจะพักผ่อนกันก่อนนะครับแล้วก็สักพักก็น่าจะตั้งเวทีนะครับ วันนี้เห็นบอสบอกว่าเล่นยาวถึงตี ตีสี่เลยนะครับ ก็คงจะตั้งเวทีเล่นสักประมาณ สองสามทุ่มนะครับน่าจะ น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้ที่กว้างขวางนะครับผู้ที่ทำงานอยู่โซนอมตะนครนะครับ อมตะซิตี้นะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกอมตะซิตี้แล้วก็ มาพักผ่อนกันได้นะครับเล่นยาวถึงตีสี่เลยนะครับที่นี่ ทำเลดีนะครับที่สะดวกสบายนะครับใกล้ถนนนะครับจอดรถได้เต็มที่เลยนะครับ ครั้งที่แล้วผมมานี่ กลับบ้านไปส่งลูกที่บ้านกลับไป มาอีกทีประมาณสองทุ่มไม่มีที่จอดเลยนะครับต้องเข้าไปจอด ด้านในนะครับมันจะมีด้านในเข้านิคมทองโกนะครับ ฝากมาชมด้วยได้นะครับ อันนี้มาแสดงที่ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ เลยนะครับเห็นข้างบนมีถนนบูรพาวิถีนะครับ ครับ ต้องลงนะครับถ้ามาจากกรุงเทพมาขึ้นข้างบนต้องลงตรงด่านบางวัวนะครับ แล้วก็เลาะมาลงไฟฟ้าแล้วก็ มาเลาะมาเรื่อยๆจะมีทางแยกปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ สักพักเดี๋ยวก็คงตั้งเวทีนะครับ ฝากมา เที่ยวกันด้วยนะครับคืนนี้สำหรับผมกรชัยสร้างบ้านนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผม มาไลฟ์สดบรรยากาศที่นี่ด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมมีคลิปหลายๆอย่างเช่นคลิปก่อสร้างด้วยนะครับ มาฝากมาชมนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่นะครับที่ทำการของเราตอนนี้ก็ประมาณ ก่อนเที่ยงนะครับประมาณสิบเอ็ดโมง สิบโมงกว่าๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปรับลูกนะครับช่วงเย็นก็จะมานะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ นะครับรถน้องๆนะครับครับสวัสดีครับ